การบำรุงผมด้วย Dove Hair Fall Rescue และการนวดที่หนังศีรษะทำให้เส้นเลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ผมสวย แข็งแรง และลดการขาดหลุดร่วงง่าย ช่วยล็อกโคนผมและบำรุงผมให้แข็งแรงจากโคนจรดปลาย ทำตามทิปส์แล้วอย่าลืมดูแลผมด้วย Dove Hair Fall Rescue นะคะ